สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องกระลุงลิงแรงอย่างว่าคลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมพิธียกศาลปู่ขาวของตำหนักแม่ครูแอ๊วนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
ร่วมพิธีตั้งศาลปู่ขาว ต้นกระบกนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้ก็จะอยู่ในกระบวนการตั้งศาลนะคะ
เวลาดีฤกษ์ดีชัยดีนักขัตฤกษ์ดี ที่จะเป็นการทำในการลงยานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดี เทวดาลุกขเทวาผู้คุ้มครองณสถานที่แห่งนี้ก็ดี จงได้โปรดเปิดทิศเปิดทางให้ข้าพเจ้า แม่ครูวิลาชินีชุมชะ ได้ทำพิธีกรรมในการตั้งศาล ศาลนี้เป็นศาลเจ้าที่ศาลบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าจะขอวางฤกษ์วางชัย วางมิ่งวางขวัญ วางสิ่งดีๆ ลงในบ่อยะมหาสมบัตินี้ให้บังเกิดอิทธิฤทธิ์ ขอองค์ปู่ขาวจงช่วย สถิตณญาณมหาบารมีณศาลแห่งนี้ ขอองค์พระแม่ธรณีจงช่วยเปิดทิศเปิดทาง ให้แก่ตัวลูกด้วยเถิดณบัดนี้นะพระเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
สิริขรัตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเตจะคาเมตลุวนาคหะเน
เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยดี เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยมหายะเบี้ย เบี้ยนี้อันใดก็ตามแต่ ผู้ใดมาขอหยังก็ตามแต่ แผ่นดินธรณีนี่เป็นแผ่นดินธรณีศักดิ์สิทธิ์ เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยแก้ แก้ได้หมดซุอย่าง แม้นความทุกข์ความร้อนมาหาก็แก้ได้ แม้นความร้อนความรนมาหาก็แก้ได้ แม้นผู้ใดเจ็บป่วยมาหาก็แก้ได้ แม้นผู้ใดเดือดร้อนเงินเดือดร้อนทองมาหาก็แก้ได้ แม้นผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ตามแต่เฮ็ดบ่ดีก็แก้ได้ แม้นผู้ใดมาขอสิ่งดีๆ มหาร่ำรวยก็ขอให้ยะมหาสมบัติ แก้นี่เป็นแก้ดี แก้นี่เป็นแก้มงคล แก้นี่เป็นแก้เยิก เป็นแก้เลิก แก้นี่เป็นแก้ดี แก้ยะยะ แก้มามา แก้เงินแก้สมบัติย่านมหายาน อันใดก็ตามแต่แก้ทุกข์แก้ร้อน เพิ่นแก้ให้ได้หมดซุอย่าง ตกลงไปในแผ่นดินนี้ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์มหาดังวาเด้อขะน้อยโอมมามา เหรียญนี่เป็นเหรียญดี เหรียญนี่เป็นเหรียญทองคำ เหรียญนี่เป็นเหรียญเงิน เหรียญนี่เป็นเหรียญแห่งมหาปรากฏ เหรียญนี่อยู่ในแผ่นดินใดก็ตามแต่ สิเป็นเงินก็ดี สิเป็นทองก็ดี มั่งคั่งด้วยญาณมหายะสมบัติ แม่นเป็นมหายานมหาฤกษ์อันดีก็ดี เหรียญนี่เป็นเหรียญมงคลชัย เป็นทั้งเงินเป็นทั้งทองอยู่นำกัน เป็นธาตุแห่งกายสิทธิ์ โอมหายะมหาดีนักแล คันแม่นตกไปในดินนี่เป็นดินดี ตกไปในดินนี่เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ ตกไปในดินนี่เป็นดินมหาฤกษ์มหาศักดิ์สิทธิ์ โอมชัยดีนักแล แม่นลงไปในธรณีอันนี้ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำ เหรียญมหายานสมบัติโอมมามา เก้า เหรียญนี่เป็นเหรียญเงิน เงินนี่ก็เงินดี เงินนี่ก็เงินทองคำแก้ว เงินนี่เงินมหาชัยดี เก้ายะมหาชัยดี ตกลงไปในดินนี่ก็ขอให้เป็นเงินดีมหาฤทธิ์ ฤทธิ์นี่บังเกิด ฤทธิ์นี่ดีนักแล โอมมามา เก้า ชัดเจนดีนักแล มหาดีนักแล กำยานดีนักแล มามาดีนักแล อันใดก็ตามแต่สำริดทุกประการ ด้วยใบนี้เป็นสีแดง โอมมหาแดง แดงอันใดก็แดงแต่จะแจ้งแดงแจ๋ อันใดก็ฤกษ์ดี อันใดก็ชัยดี อันใดก็มงคลดี มา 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 ดี แก้คุณไสย ด้วยใบไม้อันมงคลนี้ กายสิทธิ์นี้ลงไป ให้ประสิทธิผลเลิศ โอมมามา
กัด กัดเลย
โอมยะมามา แม่นผู้ใดมาหาก็ให้สรรเสริญเยินย่อ ใบเบื้องหน้านี่เป็นใบย่อมหากายสิทธิ์ โอมดีดีดีนักแล ไปไสมาไสกึกก้อง ดังไกลก้องกังวาน ลงไปในหลุมนี่เป็นเสพดี เป็นใบดี ยะมหาดี กลายเป็นสรรเสริญเยินย่อดีนักแล ดี ใบเงินนี่เป็นใบอันศักดิ์สิทธิ์ โอมมหายานศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์นี่กลายเป็นเงิน ศักดิ์สิทธิ์นี่กลายเป็นทอง ศักดิ์สิทธิ์นี่ฤกษ์ดีชัยดี โอมมหายานดี ดี แก้คุณผีคุณคน แก้คุณไสยได้ดี แก้มามะ มามา มหาราชาคุณไสย ไผสิมาขออันใด แผ่นดินนี่อันศักดิ์สิทธิ์ดีนักแล มา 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 คุณไสยอันใดก็ตามแต่ ความทุกข์ความยากอันใดก็ตามแต่ ใบมงคลนี่แก้ได้หมด เพิ่นเอิ้นว่าพุทธซ้อน เพิ่นเอิ้นว่ามหายานมหาเสน่ห์ เพิ่นเอิ้นว่ากรรมมหายานเสน่ห์ ผู้ใดมากะฮักกะหลง ผู้ใดมากะรักกะใคร่ ผู้ใดมาขออันใดได้ดังใจ ขอความรักกะดี ขอความมงคลกะดี ขอความเจริญก้าวหน้ากะดี ค้าขายกะดี ศาลนี่ดีนักแล ดี แข็งแกร่งดังเหล็กไหล แข็งแกร่งดังใบไม้ แข็งแกร่งนี่กลายเป็นเหล็ก อันใดก็ตามแต่ ลมพัดลมตองลมตี อันใดก็ตามแต่ ศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่งดังภูเขามหาภูเขา ด้วยมหาเหล็กนี่ดี ความนิยมชมชอบ มากมายเหลือคณานับ ค้ำคูณหนุนส่ง ไปฮอดภพฮอดเค้า ไปฮอดเล้าร้อยพันปี เจ้ากะสิอยู่หนอจังซี่ บ่มีผู้ใดทำลายได้ ศักดิ์สิทธิ์มหาฤกษ์ฮอด 9,900 เส้น กะสิอยู่ในเส้นนี้ตลอดยาวยืนไป ฮอดฮ้อยฮอดลูกฮอดหลาน ไผมายะกะดี ขอความเจริญรุ่งเรือง ค้ำคูณหนุนส่ง ดังใบมหายะนี่ คูณดี โป้ยยะ โป้ยยะ มหายะ โป้ยเซียน โอมหาเซียนทั้งแปด จงมาสถิตตั้ง ฤกษ์ชัยมหาอันดีนี่ เป็นการตั้งศาลใหญ่ เป็นการทำศาลพิธี ฤกษ์ชัยนี่ดีนักแล เพิ่นจั่งค่อยเอิ้นว่าเซียน เซียนอันนี้เก่งหมดซุอย่าง เซียนอันนี้เก่งหมดซุแนว เซียนอันนี้ไผสิมาต้อง บ่มีได้แพ้ดอกค่าไผ มีแต่ชนะล้วนๆ เพิ่นจั่งค่อยได้เอิ้นว่าเซียน ดี ปกปักรักษา คุ้มครอง หนุนส่ง มา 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 มหาบารมี โอมหาแม่นางคุ้ม คุ้มได้หมดซุอย่าง คุ้มดีดีนักแล คุ้มรวยรวยนักแล คุ้มมั่งมั่งดีนัก คุ้มเศรษฐีกะเศรษฐีดีนักแล คุ้มนี่เพิ่นเอิ้นว่าคุ้ม คุ้มมามะ มามามหาระรวย โอมยะมหาคุ้ม ให้ดังใบไม้ทั้งเก้านี่ กลายเป็นกายสิทธิ์ เป็นแม่นางคุ้มครอง ผู้ใดมาแม่กะให้ ผู้ใดมาแม่กะซอย คุ้มดีนักแล ดี กวักอันนี้ กวักแต่แนวดีๆ กวักอันนี้ กวักทรัพย์ กวักสิน กวักอันนี้ กวักฤกษ์ กวักชัย กวักมหามงคลมาใส่สู่โต ศาลธรณีนี่ กวักอันนี้ กวักมหาเศรษฐี กวักเงิน กวักทอง กวักแต่สิ่งดีๆ เข้ามาอยู่ในภูมิยะแห่งนี้ แผ่นดินนี้ ผู้ใดมาก็ตามแต่ เข้ามาหานางกวักซอย กวักเงินกวักทองให้ ยะเจิมยะนะหน้าผาก มหาเจ้าที่ คุณนางจงดี มหาฤกษ์ชัยอันดี กวักแต่แนวดีๆ มาสู่โตศาลนี่ แผ่นดินนี่ โอมมหาปู่จงมามะ มามา มามะ มามา ขออิทธิฤทธิ์นางกวัก จงกวักปู่ กวักญาณ กวักมหาบารมี เข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ ดี ในมื้อนี้วันนี้เป็นฤกษ์ดีชัยดีมหามงคล ลูกสิขอเปิดศาลนี้ เพื่อให้ปู่ขาว ได้มาสถิตอยู่ ณ ศาลแห่งนี้ ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้แก่ลูกแก่หลาน ให้ลูกหลานคนเก่ารุ่นหลังได้มากราบมาไหว้ ศาลแห่งนี้สิกลับกลายเป็นศาลญาณศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่มื้อนี้ ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่ชั่วโมงนี้ ตั้งแต่นาทีนี้และวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขออัญเชิญปู่เข้าศาลเพื่อการสิได้ขอเฮ็ดฤกษ์เฮ็ดชัย เฮ็ดพิธีกราบไหว้ ให้เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ให้ปู่ขาวเจ้าเข้าไปในสถิตอยู่ในศาลนี้ ให้อยู่ในนิรันดร ลูกหลานมี แม่นเจ้าค่ะ ลูกหลานมีธูปเทียนดอกไม้พร้อมทั้งปัจจัย ขออัญเชิญปู่ธาตุสี่ขันธ์ห้า ขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นอยู่บนสรวงสวรรค์ก็ดี อยู่ในสถานมหาบารมี อยู่ในต้นบกนี่ก็ดี บัดนี้มีเหย้ามีเฮือนมีซานแล้วเด้อปู่ ลูกขออัญเชิญปู่เข้าเฮือนเข้าซาน สิได้เฮ็ดพิธีเบิกศาลได้บัดนี้ ให้ปู่คอยยับย้ายสายสวย เข้ามาอยู่ในเฮือนในซาน หอแก้วหอคำที่ลูกหลานได้เฮ็ดให้เด้อบัดนี้ข้าน้อย พี่โมได้เอาผ้าขาวมาด้วยหรือเปล่า กูจะปิดธัมมัง กูจะปิดสังฆัง กูจะปิดองค์มหายะ กูจะปิดญาณมหาบารมีนี้ให้บังเกิดพุทธานุภาพ ให้บังเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง ญาณนี้จงมาสถิต โอมมามะมามา มามะมามา มหาบารมีจงมาบังเกิด ณ บัดนี้ โอมมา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  ภวันตุเม อุกาสะ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้สิ่งญาณมหายานนี้ จงมีพุทธานุภาพด้วยเถิด ณ บัดนี้ ณ พระเจ้าค่ะ โอม นะ ภันเต
เอาเลข 9 บ่มีเลข 9 นี่เดี๋ยวธูปอยู่นี่ ใส่จักอัน
มาทั้งที มาทั้งขวด
มาบ่ค่อยเป็นนะ
เวลาเทปูนก็เททับไปแล้วก็ให้เหลือเฉพาะเหรียญตรงนี้ไว้นะลูก เพราะว่าเหรียญ10จะเป็นพลังงานที่ดึงดูดขึ้นไปข้างบน ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุณบัดนี้ลูกหลาน ทุกรูปทุกนามทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจ ยกศาลบารมีนี้ขึ้นมา เพื่อกราบไหว้สักการะบูชา บัดนี้ได้เป็นอันอิ่มอันเต็ม อันดีอันงามแล้วลูกหลานกสิขอ อัญเชิญเทวดา ลงมาสถิตณสถานที่แห่งนี้ได้เป็นที่ตั้ง บัดนี้ได้เวลาอันควรแล้ว เป็นฤกษ์ดีชัยดี เป็นวันดี เป็นชั่วโมงดี เป็นนาทีดี เป็นวินาทีดีที่ลูกสิได้เฮ็ดพิธีกรรมในการเบิกศาลณบัดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เหล่ามวลเทวดาจงสถิตลงมา ลูกขออัญเชิญเทวดาให้ลงมาสถิตยิ่ง เพื่อเป็นการรับของเซ่นไหว้จากลูกณบัดนี้พระเจ้าค่ะ
สันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา
สาธุสาธุสาธุในมื้อนี้เป็นวันดีเดือนดี เป็นฤกษ์ดีเพิ่นเอิ้นว่า เดือน11นั่นนะ เทวดาเพิ่นต้องลูกหลานนั่นจึงนำโฮมซั้นแล้ว โตตนลูกจึงได้นำข่าวเทวดาองค์ใหญ่เสด็จสู่ศาลนี้ให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเพิ่นมีนามว่าปู่ขาว บัดนี้ข้าพเจ้าขอเบิกบารมีชัยขอถวายของไหว้ให้องค์ปู่เจ้านั้นนำมา เป็นวันเสาร์เวลาดีฤกษ์ดีเพิ่นว่าไว้เป็นนามไว้ว่า10จบ ขอสวดผู้สาบูชาภูมิเจ้าที่นี่ให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ขอองค์ปู่เจ้าจงมารับเอา สิ่งที่ลูกถวายนี่ให้เป็นมงคลชัย อันผลหมากรากไม้ลูกนำไว้พร้อมถวาย อันเหล่าไหไก่โตก็นำมาถวายองค์ปู่เจ้า ลูกขอถวายหัวหมูนี่เป็นศักดิ์สิทธิ์อันมงคลยิ่ง ขอเบิกบารมีปู่เจ้ามาผูกฝ้ายผูกกาวให้ลูกหลานนี่ได้มีชัยมีฤกษ์ดีชัยดีเป็นเวลาดีอันนี้ ขอปู่มีเจ้า ปู่ขาวเจ้าจงมาผูกชัยให้ลูกนี่จงปู่ขาวเอ้ย
โอ้
มาละบอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วก็มาขอผูกฝ่ายนี่ ยกเฮือยกซองนี่ให้ลูกหลานได้กราบไหว้เป็นฤกษ์ดีชัยดี ให้ปู่เจ้า จงมาอวยพรชัยให้ย่าคำเอ้ย
อีลูกคือบอก
ย่ามั่งเอ้ย
มั่งเว้า
ย่ามั่งเอ้ย
มาแล้ว
เออมาแล้วกับนายสุขูสุคนนี่ ปู่ย่าก็ได้มาแล้วลูกหลานก็สิขอเบิกวิธี
ให้แม่รวย
ขอถวายของไหว้ ปู่ให้ย่าขอสวดพระคาถานี่ ให้ปู่ให้ย่านั่นได้รับเอาเด้อค่ะหน่อย
ให้รวยมากผูกให้ปูเอ้ยบัด
ยันสานุภวันโตยัต
หาให้มีให้ร่ำ
ตัวน้อยก็ได้
ถา
ให้รวย
เนวะสันติ
ตัวน้อยก็ได้
ให้มีเงินมีทองให้เป็นเศรษฐีมีมังได้บัดผ้าละลูกผ้าหลานหางมีเป็นดีเด้อปูเด้อ
สันเสติ ทิยนัง วาจา นุยะ
ผ้าลูกหลานหางมีเป็นดีร่ำรวยมีเงินมีทอง
สัพโพ รัตติเทวะ มะ
เป็นเศรษฐีหลายหลายร้อยล้านคนใด ให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนลูกหลานก็ให้ซอยเบิ่งซอยแย่งเด้
กินเย็นเป็นเศรษฐีเป็นมงคล
อ อันไหน
รวยเป็น
ให้รวยให้รวยให้รวยรวยรวย
อุกาสะ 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 ข้าพเจ้าในวันนี้เพื่อเป็นพิธีอันมงคลชัยยิ่ง ขอเบิก ขอบารมี เบิกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นยะมหาศักดิ์สิทธิ์ ให้เป็นญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ณ บัดนี้ สาธุ สาธุ ภวันตุเม
เป็นขนถุง ขนไป
มา มา เจริญ สาธุ สาธุ สาธุ
ไปเห็นเอาเหรียญ
รับฟัง ได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ อันเป็นที่สมควรแล้ว ลูกหลานกะได้กราบได้ไหว้ กะอยากขอโชคขอลาภนำปู่ได้ บัดนี้มื้อไปเฮ็ดกองสลากอยู่นนทบุรีบ่
1 กันยา
วันที่ 1 กันยา เวลาเพิ่นนั่นเป็นเวลาบ่าย 3 โมง 45 เป็นเลขของรัฐบาลไทย บัดนี้สิขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภ ให้แม่นให้ย่ำ ปู่แม่นเสมอ ปู่ให้ยามใดก็บ่เคยผิดเคยพลาด แอว
ให้ลูกฟ้ามา
สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ค่ะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ นี่ก็เป็นภาพตัวเลขของนายประทัดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ